ครับในระหว่างนี้ครับผู้เข้าร่วมงานนะครับ สามารถสอบถามนะครับในแต่ละบูธได้เลยนะครับผม ในระหว่างที่หน่วยงานแต่ละงานนะครับให้ความรู้นะครับ present นำเสนอโครงการให้แก่ท่านนายอำเภอนะครับฟังอยู่นะครับ ก็ใครที่ท่านที่ร่วมงานก็สามารถ สอบถามนะครับ เกี่ยวกับนวัตกรรมต่างๆนะครับ ของแต่ละหน่วยงานได้เลยนะครับ ขอบคุณครับอบตเขาแหลมนะครับ ต่อไปเป็นอบตบ้านใหม่สามัคคีครับ เทศบาลขออภัยครับเทศบาลตำบลลำนารายครับผม ทำไม
ใหม่ เป็นการนำขยะค่ะนะคะมารีไซเคิลซึ่งเราได้นำลอตเตอรี่เก่านะคะที่เหลือใช้แล้วนะคะหรือว่าหลังจากที่ตรวจลอตเตอรี่แล้วเนี่ยเราก็จะนำลอตเตอรี่ตรงนี้นะคะมาเป็นผลงานค่ะในส่วนของรีไซเคิลตรงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระป๋องเบียร์นะคะโค้กเราก็จะมาทำเป็นหมวกนะคะ แล้วก็ใน ใส่ได้จริงค่ะแล้วก็จะเป็นในส่วนของซองกาแฟค่ะ ใช่ค่ะก็หนักพอสมควร
เอาสวยเลยเอาถ่ายรูปเลย
ค่ะใช่ค่ะ รบกวนเจ้าหน้าที่ถ่ายรูปด้วยนะคะ
ถ่ายรูปเลย ท่านนายอำเภอแล้วก็ท่าน
อาจจะหนัก
ระวังหน่อยระวังหน่อย <laughs> ไม่บาดครับไม่บาด
ค่ะก็จะมีออมสินค่ะเป็นออมสินหมุนเป็นตะกร้านะคะเป็นตะกร้าอันนี้ก็คือทำจากกระป๋องเบียร์ค่ะ ค่ะในส่วนของพวกสร้อยพวกนี้นะคะก็ทำจากลอตเตอรี่หรือว่าทำจากกระดาษเหลือใช้ค่ะท่านค่ะ ก็นำมาโชว์เท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณครับเทศบาลตำบลนารายครับต่อไปเป็น ครับต่อไปเป็นตำบลบ้านใหม่สามัคคีครับผมอบตบ้านใหม่สามัคคีที่จะได้นำเสนอครับส่งมาเลยนำเสนอเลยครับผม จัดเต็มครับจัดเต็มเลย
ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับตำบลบ้านใหม่สามัคคีของเรานะคะ การนำขยะรีไซเคิลมาประยุกต์ใช้ ประโยชน์นะคะอันดับแรกเราจะมีขวดน้ำพลาสติกนะคะ
ยกมาครับยกมาให้ท่านดูหนึ่งคนเลย ใกล้ๆใกล้ๆครับใกล้ๆโอ้โห
เราจะมา
สวยงามครับสวยงาม
แจกันเป็นกระถางต้นไม้นะคะสามารถปลูก ดอกไม้ต้นไม้ประดับตามบ้านเรือนได้นะคะ แล้วเรายังมี เนี่ยค่ะก็จะมีหลายรูปแบบนะคะที่เรานำมาประดิษฐ์นะคะ อันนี้เป็นทำจาก ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ครับผม ก็ประยุกต์ตามสถานการณ์ที่ได้เข้ามาครับต้องประยุกต์ไปเรื่อยๆครับผม
ค่ะ
พัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆครับผมงานนี้ไม่มีจบครับต้องพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆใช่ครับผม
ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นแจกัน
นี่ก็เป็นเจกันนะครับจากขวดเครื่องดื่มครับ
ขวดเบียร์ค่ะ
ตัดนะครับตัดแล้วก็ใช่ครับตัดออกแล้วก็มาจัดตกแต่งให้สวยงามครับผมนี่ก็เป็นความคิดดีๆของ อบตบ้านใหม่สามัคคีนะครับที่ได้
นี่ด้วยฮะอันนี้กระเป๋านี่
ตัด อันนี้กระเป๋าจาก เป็นหลอดกาแฟนะครับนี่นะครับ
นี่
สวยครับสวยนะครับท่านนายกรีระวังเป็นกิ่งนะครับนี่ก็เป็นถุงกาแฟครับเป็นถุงกาแฟใช่ครับ
อ๋อถึงกาแฟมองไม่ออกเลยนะ
ใช่ครับถ้ามองไม่ดีก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไรแต่เป็นมาจากถุงกาแฟนะครับเนี่ย สวยครับสวยนะครับ อันนี้ก็เป็นนวัตกรรมจากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่สามัคคีนะครับที่ได้ คิดประดิษฐ์สร้างสรรค์นะครับ เพื่อลดปัญหานะครับเกี่ยวกับขยะนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมได้นำเรียนข้างต้นก็คือปัญหาขยะนะครับ เป็นปัญหาระดับโลกนะครับ ผมที่ได้
อืม
โอเคครับผม
โอ้ นี่อร่อยเมื่อกี้ชิมแล้ว หวานกรอบอันนี้แหละ อันนี้อ๋อ
ครับผม
ขอบคุณนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับบ้านใหม่สามัคคีต่อไปเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลนิคมนารายครับเรียนเชิญครับผม